อวดโมเมนต์หวาน หวายปันธิสาเผยความรู้สึกกลับมาร่วมงานโทโมะ เค โอ ที ไอ ซี อวดช็อตหวานกลางคอนเสิร์ต แต่ทำแฟนๆโฟกัสแฮชแท็กนี้หรือจะรีเทิร์นกลับมาคบกันแล้ว เป็นอีกคู่ที่ออกมาเปิดเผยว่าเคยคบกันจริงๆ เมื่อ สิบ ปีก่อนสำหรับหวายปันธิสา และโทโมะ เค โอ ที ไอ ซี แต่ในสมัยนั้นไม่ได้เปิดตัวก่อน จะเลิกรากันไปและเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งคู่ได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งในคอนเสิร์ต Comikaze Party Reunion สองพันยี่สิบสาม และมีโมเมนต์หวานๆเพียบจนแฟนๆกรี๊ดกันสนั่นเชียร์ให้รีเทิร์น และล่าสุด ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีเรื่องให้แฟนๆลุ้นตามเมื่อสาวหวายออกมาดกโมเมนต์ที่ได้กลับมาร่วมงานกับโทโมะพร้อมเผยความในใจว่า โทโม เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเนอะขอบคุณที่มา perform ด้วยกันอีกครั้งนะเชื่อว่าแฟนๆหลายคนรอดูโชว์นี้อยากให้ you รู้ว่า you เก่งมาก ฮะถ้าทุกคนรัก you มากนะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ร่วมงานกันจริงๆ I C O U L D N T B Happy R Thank you for always being here for me and for you Advices through the year ไม่พูดเยอะเพราะเราพูดกันหมดแล้วววห้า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 รอบค่อน ทั้งคู่อาจจะเขินๆกันเดี๋ยวขอแก้ตัวกับที่เราหาเวลาซ้อม ถ่ายกันอยู่นะรอดูได้เลยยอยอคู่จริงไม่ใช่คู่ห้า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 คอมิคสภาไทย Reunion คอมิคสภาไทย Reunion สองพันยี่สิบสาม งานนี้เล่นเอาแฟนคลับอดโฟกัสตรงแฮชแท็กคู่จริงไม่ใช่คู่ไม่ได้ว่าหรือนี่จะเป็นการประกาศรีเทิร์นรักกลับมาคบกันแล้ว หรือหมายถึงรักครั้งเก่าที่จบไปว่าคบกันจริงไม่ใช่คู่จิ้นแบบที่ใครคิดอาทิชอบมากกกห้าร้อยห้าสิบห้าชนะ อ่านและเขินได้ไหมคู่จริงงอของแซ่แซ่กรีดดดคู่จริงไม่ใช่คู่จิ้นนนคู่จริงไม่ใช่คู่ไปเลยยยยยกรีดดดดดดดคู่จริงไม่ใช่คู่ในที่สุดดดกรีดคอจะแตกสุดๆเขินแทนมากค่ะเดี๋ยว now return หรือออกรีดดดดดแม่ชอบตอนแม่มีแฟนแม่ดูมีความสุข สดใสมาก และอื่นๆ ส่วนสถานะของสาวหวายและโทโมะจะกลับมาคบกัน หรือไม่ก็คงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่แล้วล่ะค่ะ